แล้วก็ เมื่อวานเนี้ยเสียดายมากเลย คือแบบ ผมนะรั้นตัวเองเมื่อวาน คือเมื่อวานนะผมไปจุดธูป ผมไปสวดมนต์ให้ปู่เสร็จ ช่วงประมาณเกือบ6เกือบ5:30 5:30ผมสวดมนต์เสร็จแล้วนะผมไปจุดธูปซึ่งนะผมรั้นซึ่งวันทุกถ้าเกิดว่าวันพระผมจะไม่จุดธูปเพราะว่า ถ้าจุดธูปวันพระ มันไม่ได้ ผมคือใครจะจุดธูปวันไหนก็ตามอ่ะแต่ผมอ่ะจุดธูปวันพระน่ะ ไม่ได้ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้แล้วเมื่อวานน่ะผมจุดธูปเสร็จน่ะ ผมเอามือน่ะไปล้วงไห แล้วลูกบอล3ลูกน่ะที่ผมจับได้น่ะ มันแตกราวครับเมื่อวานน่ะ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแตกแล้วเมื่อวานมันเป็นวันพระ ถามว่าผมเสียดายไหมผมก็ไม่เสียดายเพราะว่าเลขผมก็เข้า446แต่ทีเนี้ย ก่อนผมจะมาไลฟ์อ่ะผมก็ไปพูดกับปู่แล้วอ่ะเพื่อนๆนำเด้อใครไม่มีที่ซื้อแดง101 บาทจิ้มเข้าไปเอาแล้วคิดได้เลยแล้วผมก็พูดกับปู่ว่าปู่สิเอาจังไหนถ้าเกิดว่าลูกปิงปองนะออกมาเป็นเลขคู่นะ ลูกเสียวเลขทูบเด้แต่ว่าถ้าลูกปิงปองออกมา เป็นเลขคี่นะลูกเสียวเลขปิงปองแล้วผมนะลั่น ผมนะอยากลองแบบว่า อยากลองเบิ้งว่า จุดธูปวันพระน่ะมันสิมาบ่มาแต่ใจเจ้าของอ่ะรู้แล้วว่าธูปวันพระน่ะมันบ่ได้เพราะว่าปู่บ่ให้ แล้วผมก็ไปจกปิงปองมานี่น่ะ3หน่วยเลยผมจับมาน่ะผมได้906ทั้งที่ผมน่ะก็ไปบอกกับผมเดินสิกลับมาบ้านเตรียมตัวสิมาไล่แล้วที่นี่ผมว่ากับปู่ว่า ปู่แล้วตกลงนี่สิให้ลูกเอาเลขธูปหรือว่าเลขปิงปองเพราะว่าถ้าเอา2อย่างไงมันหลาย คนก็สิบ่รู้ว่าสิซื้ออีหยังคนก็ต้องสิเลือกซื้ออยู่แล้วแล้วทีนี้ผมก็เลยไปจับปิงปอง บอก หน่วยเดียวบอกว่าปู่ถ้าเลขมันออกมาเป็นเลขคู่นะ ลูกเซลเลขธูปเด้แต่ว่าถ้ามันออกมาเป็นเลขคี่นะลูกเซลเลขปิงปอง แล้วผมนะล้วงนะได้เลข ผมล้วงเลขปิงปองนะได้เลข5แต่ผมก็ยังว่ากับปู่เลยว่า ปู่นั่นลูกเซียวเลขปิงปองเด้อแต่ว่าใจนะผมฝืน จังสั้นนะเมื่อวานนะถือ3โตกันแล้วครับอันนี้ว่าอีหลีแต่ผมก็บอกว่าบางทีอ่ะให้เลขปิงปองไปนะอาจสิลบก็ได้ เมื่อวานนี้ผมถือ10 บาท ผมไม่ได้ซื้อหลายเพราะว่า ลาวมันเล่นยากครับ3ตัวมันไม่ค่อยเข่าไหมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็46ผมก็ ปลาบปลื้มใจมื้ออื่นเตรียมตัวฟาดกันต่อส่วนมื้อนี้ฟาดลาวกันต่อนี่ผมเสียเบิ้ง เมื่อวานนะผมไปจุดธูปมา แล้วผมก็ไปจกปิงปองมาเมื่อวานนี้ นี่ ผมเลยเสียดายเห็น อันนี้นะผมว่าได้ในกลุ่มผมซื้อผู้เดียวนี่เมื่อวานนี้ผมไปจุดธูปนี่ผมสิเบิ้ง นี่เมื่อวานนี้ผมไปจุดธูปตอน 17:42 แล้วเมื่อวานนะมันเป็นวันพระถ้าวันพระนะจุดธูปจากไหนก็มาแตก จุดไม่ได้ แล้วผมก็ไปจับปิงปองเห็นบ่แม่เบิ้งเลย906 609นี่ จังๆเลยเมื่อวานนี่ผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อหลายเพราะว่าเมื่อวานนี้มันเป็นวันพระ ผมก็ซื้อไป10 บาท ซื้อไปแค่10 บาทแค่นั้น เพราะว่า บ่แม่นอีหยังดอกเพราะว่าผมจกลูกปิงปองนะผมไปล้วงผมไปจับลูกปิงปองนะคือผมไม่ได้ตลอดเลยเพราะว่าธูปเราอ่ะจะแม่นแล้วทีเนี้ยผมก็เลยลองลั่นเบิ้งว่าเมื่อวานนี้วันพระก็เลยตอนแรกว่าคิดอยู่ว่าจะจับปิงปองหรือ <coughs> จะจกอันนี้ดีแล้วทีนี้ก็เลยทั้งสองอย่างแต่พอมาในไลฟ์ผมก็เลยเลือกอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราให้เลขวงเลขหวานอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อีกก็เลย สุดท้าย พอแตก3ตัวก็ไม่ได้ตื่นเต้นอีกอย่างเลยแต่ว่า เพื่อนให้อีหลีเพราะว่าเมื่อวานไปสวดมนต์ หน้าปู่เลยครับสวดมนต์เสร็จแล้วก็ จุดธูปแล้วเลขธูปนะบ้องงาม มันไม่สวยครับวันนี้ใครจะไปเล่นลาวก็ได้นะไม่ใช่ไปเล่นน้อยก็ได้1150ใครจะเอาเลขธูปดอกนี้ไปเล่นน้อยก็ได้นะ อ่ะวันนี้น้อยแจกน้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ วันนี้น้องน้อยนะผมให้เด่น4กับ5ผมบอกแม่ก่อนนะ3น้อยเลขถ้าหลบนะมันหลบนะวันนี้ตัวอัดผมเป็น47แล้วก็57ก็เพิ่มแต้มเอาเองนะลดแต้มก็ได้46เพิ่มแต้มก็ได้48นะครับถ้ากลับตัวก็จะได้73แล้วก็75วันนี้ดักแล้วครับถ้า57ก็เพิ่มแต้มก็ได้58นะเนี่ยสังเกตดูนะบางทีนะเขาจะให้เราเข้าตัวเด่นแต่เขาจะออกเลขฉีก เหมือนวันนี้ให้58ให้57เนี่ยระวังออก58ให้57เนี่ยระวังออก56เพราะว่าเลขในชุดเนี่ยไม่มี ใครที่ดูอยู่นะวันนี้ให้50 53เนี่ยระวังเลขมันจะออกเลขที่มันไม่ได้เจาะ5เนี่ยไม่ได้เจาะ4เนี่ย นั่นแหละครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมกดเข้าไป ผมบล็อกเลย ผมอยากรู้อยากเห็นผมรู้ว่าพี่คันน้ำหอมหลาดสีชมพู <coughs> สีชมพูนอน ถ้าจะเอาแพ็กเกจตัวใหม่ครับนอหนู9 200นอหนู9ครับถ้าแพ็กเกจใหม่รหัสเดียวนอหนู9แล้วก็ระบุสีชมพู แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจเก่านอหนู04ถ้าจะเอา3ขวดก็นอหนู04เท่ากับ3ครับ ส่วนลอตเตอรี่วันนี้ <coughs> แม่ได้เลขไปแล้วนะถ้าใครกดไม่ได้นะเดี๋ยวรอกดตอนหลังไปซื้อนะส่วนลอตเตอรี่ <coughs> รอบนี้เดี๋ยวผมดูก่อนรอบนี้ผมซื้อแล้ว0แล้วก็7นี่เลขอะไรนี่งวดไหน แยกก่อน ผมซื้อลอตเตอรี่7 กับ 0รอบนี้ ผมให้อะไรไปผมเมื่อวานนี้ผมก็ให้ไปแล้วขนมไทยผมให้ตัวไหนไปผมก็ซื้อตัวนั้นครับสำหรับขนมไทยนะ มันมีอยู่2ชุด เขาอันนี้ไว้ <coughs> ยังไม่ชินครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไล่หน่อยบ่ไล่เลยล่ะเพราะว่า คนเบิ้งน้อยคนเขาทำงานกันแล้วอีกอย่างหนึ่งล็อกแล้วบ่ไล่ <laughs> นี่จะเป็นเลขนะ ก็ตามที่ผมให้ไป0 3 7 4 7 0 7 3 3 0 0 7แล้วก็71แล้วอันนี้อีกชุดหนึ่งเขาแม็กมาก็จะมี70ครับ71ไอ้17มี97แล้วก็มี7มี79นี่เลขรถ นี่เลขอันนี้เลขวันครู16แล้วก็มี70มีแค่นี้ โอเคแม่ขอให้โชคดีด้วยมันโซกปันไซมื้อนี้ เดี๋ยว ผมไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปคิดลาวต่อละ เดี๋ยวซิมาลงเดี๋ยวซิมาทำคลิปเดี๋ยวมาทำคลิปเดียวแล้วครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะขอให้ มีโชคร่วมกันนะครับสำหรับน้องหน่อย ไปซื้อเด้อ ไปแล้วครับแม่สวัสดีครับสวัสดี